วิธีการสมัครแอป WEEX แอปเทรดสินทรัพย์คริปโตเคอเรนซีชั้นนำพร้อมรับส่วนลดค่าธรรมเนียมการเทรด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และวิธีการยืนยันตัวตนสำหรับมือใหม่ ภายใน ห้า นาทีทำยังไงไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการสมัครแอป WEEX สำหรับมือใหม่กันนะครับ แต่ก่อนจะไปเริ่มรับชมกัน ผมขอเพื่อนๆคนละหนึ่งไลค์ และถ้าเกิดไม่รบกวนเกินไป ก็อยากฝากกด Subscribe ให้พวกเราทีมงาน Investor Network ด้วยนะครับ WEEX นะครับ เป็นแอปเทรดคริปโตระดับโลกที่มีผู้ใช้งานมากกว่า หก ล้านคน และมีผู้ใช้งานมากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ประเทศเลยนะครับ จุดเด่นของ WEEX เนี่ยคือเรื่องความปลอดภัยที่หายห่วง เพราะว่าเขามีกองทุนคุ้มครองผู้ใช้สูงถึง หนึ่งพัน บี ที ซี และมีระบบ Proof of Reserve ที่โปร่งใส นอกจากนี้ WEEX ยังมีคู่เหรียญให้เทรดมากกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย คู่ทั้ง Spot และ Future รวมไปถึงเขายังมี Leverage ให้สูงถึง สี่ร้อยเอ็กซ์ กันเลยทีเดียว และยังมีสภาพคล่องที่สูงทำให้เทรดได้อย่างรวดเร็วทันใจ ที่พิเศษไปกว่านั้น เขาก็มีฟีเจอร์ Copy Trade ให้เราเนี่ยได้ไปคัดลอกกลยุทธ์ของเทรดเดอร์มือโปรได้อย่างง่ายๆ และยังมีกิจกรรมแจกโบนัส รวมถึงสิทธิพิเศษจากโทเค็น ดับเบิลยู เอ็กซ์ ที สำหรับใช้ในการลดค่าธรรมเนียมและรับรางวัลต่างๆ อีกมากมาย เอาละครับ ถ้าเกิดพร้อมแล้ว เราไปดูวิธีสมัครและเริ่มเทรดใน WEEX กันเลยดีกว่า ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆกดไปที่ลิงก์สมัครใน description หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้ก็ได้นะครับ พร้อมกับรับสิทธิพิเศษและรับส่วนลดค่าธรรมเนียมการเทรดสูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้ง Spot และ Future เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับจะมีหน้าเว็บเด้งขึ้นมาแบบนี้ ตรงนี้นะครับเขาจะให้เราเลือกเนี่ยว่าเราต้องการใช้อะไรสมัคร ระหว่างอีเมลกับเบอร์โทรศัพท์นะครับ ถ้าเกิดจะใช้อีเมลสมัคร ก็ให้กดเลือกคำว่าอีเมลได้เลยนะครับ ส่วนถ้าเกิดจะสมัครด้วยเบอร์โทร ก็ให้กดเลือกไปที่คำว่าเบอร์โทรตรงนี้ได้เลยครับ ส่วนในคลิปนี้ผมจะกดเลือกใช้เป็นอีเมลนะครับ ก็ให้กดเลือกไปได้เลยครับผม เสร็จแล้วนะครับ ให้มากดติ๊กถูกตรงนี้ ถ้าเกิดตรงนี้นะครับ มันไม่ขึ้นตัวหนังสือแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยทำการกรอกรหัส Investor สองศูนย์ ลงไป เพื่อรับสิทธิพิเศษได้รับส่วนลดค่าธรรมเนียมการเทรดทั้ง Spot และ Future สูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ จากนั้นให้มากดติ๊กถูกยอมรับเงื่อนไขและบริการตรงนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่ม Sign up ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีรหัส โอ ที พี นะครับ ส่งไปที่อีเมล หรือว่าเบอร์โทรที่เราใช้สมัคร ก็ให้นำรหัสตรงนั้นนะครับ มากรอกลงในที่นี่ให้เรียบร้อย จากนั้นก็กดปุ่ม next ได้เลยครับ ต่อมาเขาก็จะเด้งมาที่หน้าแบบนี้ เพื่อให้เราเนี่ยทำการตั้งรหัสผ่านของบัญชีนะครับ โดยการตั้งรหัสผ่านเนี่ยมีเงื่อนไขด้วยกันดังนี้ หนึ่ง ต้องมีความยาว แปดถึงสามสิบสอง ตัวอักษร สอง มีการผสมระหว่างตัวหนังสือ ตัวเลข หรือว่าตัวอักษรพิเศษ สาม ต้องมีทั้งตัวอักษรพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กนะครับ เดี๋ยวผมจะลองตั้งรหัสตัวอย่างให้ดูนะครับ นี่หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ และเมื่อเราตั้งรหัสผ่านเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วลูกศรด้านหน้าตรงนี้ติ๊กถูกหมดแบบนี้ ก็ให้ทำการกดปุ่ม next ไปได้เลยครับ แล้วพอมันเด้งมาหน้าแบบนี้นะครับ ก็เท่ากับว่าเราเนี่ยทำการสมัครรหัสของ WEEX เสร็จเป็นที่เรียบร้อย และถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับที่ยังไม่มีแอป WEEX เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถไปดาวน์โหลดผ่าน Google Play หรือว่า App Store ได้เลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ก็ให้กดเข้าไปที่แอป หลังจากนั้นนะครับก็กดปุ่ม Login ตรงนี้ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ให้ทำการกรอกอีเมล หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ที่เราใช้ในการสมัครลงไป แล้วก็กดปุ่ม next ไปได้เลยครับ และในหน้านี้นะครับ ทางแอปจะไม่อนุญาตให้อัดหน้าจอนะครับ ผมเลยจำเป็นที่จะต้องใช้รูปภาพแทน ตรงนี้นะครับ ก็ให้เราทำการใส่รหัสที่เราตั้งลงไปเลยนะครับ แล้วก็ทำการกดปุ่ม Login ได้เลย เสร็จแล้วก็จะมีรหัส โอ ที พี นะครับ ส่งไปที่อีเมล หรือว่าเบอร์โทรที่เราใช้สมัคร ก็ให้นำรหัสตรงนั้นนะครับ มากรอกลงในที่นี่ให้เรียบร้อย เมื่อเข้ามาที่หน้าแอปแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ทำการกดไปที่เมนูโปรไฟล์มุมซ้ายบนตรงนี้ได้เลย หลังจากนั้นให้เพื่อนๆสังเกตด้านล่างตรงชื่อของเรานะครับ มันจะเขียนว่า unverified ซึ่งหมายถึงว่าเราเนี่ยยังไม่ได้ทำการยืนยันตัวตนนะครับ ก็ให้ทำการกดเข้าไปที่ชื่อของเราได้เลย เสร็จแล้วก็ให้เลื่อนมากดคำว่า ไอ ดี verification เพื่อเริ่มทำการยืนยันตัวตนได้เลยครับ ต่อมานะครับก็จะมีหน้าต่างแบบนี้เด้งขึ้นมา ก็ให้เรากดเลือกข้อแรกนะครับ เป็นทุกประเทศยกเว้นอเมริกา แล้วก็กดปุ่ม continue ด้านล่างได้เลยครับ อันนี้นะครับเขาก็จะบอกนะครับว่าเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้ข้อมูลนะครับส่วนตัวในการยืนยันตัวเองด้วย ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ให้ทำการกด continue ไปได้เลยครับ และอันนี้นะครับเขาก็จะให้เลือกเป็นประเทศที่เราอาศัยอยู่นะครับ ก็ให้ทำการกดเลือกเป็นประเทศไทยนั่นเอง เสร็จแล้วก็กดปุ่ม continue ไปได้เลย ในหน้านี้ช่องแรกนะครับ ให้เราเลือกใส่เป็นที่อยู่ตามข้อมูลในเอกสารที่เราจะใช้นะครับ อย่างของผมก็จะเลือกเป็นประเทศไทยนะครับ อย่างต่อมานะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือกนะครับว่าจะใช้เอกสารอะไรในการยืนยันตัวตน ระหว่างพาสปอร์ตบัตรประชาชนใบอนุญาตพำนัก หรือสุดท้ายจะเป็นใบขับขี่นั่นเองนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับเลือกเลยนะครับว่าจะใช้อันไหน ผมนะครับจะแนะนำให้ใช้เป็นบัตรประชาชนนะครับ เพราะว่าง่ายแล้วก็สะดวกดี และผมก็จะเลือกเป็นบัตรประชาชนเหมือนกันนะครับในตัวอย่างนี้ ดังนั้นก็จะกดเลือกเป็นบัตรประชาชนหรือ ไอ ดี card ไปเลยพอกดเลือกไปแล้วนะครับ เขาก็จะเด้งหน้าต่างมาให้เราทำการถ่ายรูปเอกสารนะครับ ก่อนแล้วทำการถ่ายรูปนะครับให้ชัดเจน ไม่ขาดหาย ไม่เบลอ หรือว่ามีแสงสะท้อนนะครับ หลังจากทำการถ่ายรูปเสร็จนะครับ เขาก็จะมีให้เราเนี่ยทำการสแกนใบหน้าต่อเลย ก็ให้ทำตามขั้นตอนที่เขาบอกให้เรียบร้อยนะครับ พอเสร็จสิ้นทุกอย่างแล้ว มันก็จะเด้งมาหน้านี้ ก็ให้เราทำการนะครับ รอระบบเนี่ยยืนยันตัวตนข้อมูลที่เราส่งไปนะครับ ประมาณ สองถึงห้า นาที ระหว่างนี้เราก็กดออกจากหน้านี้ไปได้เลยครับ แล้วก็มาสังเกตตรงใต้ชื่อเราเหมือนเดิมนะครับ มันจะขึ้นว่า
Under Review
นะครับ หรือว่ากำลังทำการยืนยันตัวตนอยู่ ก็ให้ทำการรอตามเวลาที่เขาบอกไปนะครับผม โอเค เมื่อรอครบเวลา แล้วตรงนี้เปลี่ยนเป็นสีเขียวแบบนี้ แล้วก็ขึ้นคำว่า
Approve
แบบนี้นะครับ ก็เท่ากับว่าเราเนี่ยได้ทำการยืนยันตัวตนในแอป WEEX เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ และในตอนนี้นะครับ เราเนี่ยก็มีกลุ่ม community สำหรับมือใหม่ ที่สนใจในการเทรดตลาดคริปโตด้วยนะครับ เป็นกลุ่ม ไลน์ Open Chat หากเพื่อนๆสนใจก็สามารถเข้ามาร่วมกลุ่มพูดคุยกันได้ในนี้เลยนะครับ ลิงก์กลุ่มอยู่ใน description ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ คำเตือน คลิปนี้ไม่ใช่การแนะนำหรือชี้ชวนในการลงทุนคริปโตเคอเรนซีและโทเค็นดิจิตอลมีความเสี่ยงสูง ท่านอาจจะสูญเสียเงินได้ทั้งจำนวน โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ท่านยอมรับได้ ก่อนจากกันไปนะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้อีก และถ้าเกิดเพื่อนๆมีตรงไหนสงสัย หรือมีอะไรที่อยากจะสอบถามเพิ่มเติม เพื่อนๆก็สามารถพิมพ์สอบถามได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้พวกเรา Investor Network ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ